จ้าอ้ายอิ่มเขาบ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน
โ
มาเดินทางมานำกันมื้อนี้
อ้ยบ่ได้จอดแบบว่ากินข้าวนำร้านเนาะฝ่าวแห้ง ถ้ามันบ่มีหมองจอดกินแม่จ้าก็เลยเนี่ยต้องมากินเนี่ยละตำบักหุ่งเทิงรถ เนี่ยแหละ คนขับเพิ่นก็กินอิ่มแล้วเนาะจ้านี่เพิ่นก็ขับรถต่อเพราะว่าฝ่าวหน้างาน เขาเจ้าก็ทาเอาของอยู่ตอนนี้มันก็ บ่ายโมงแล้วเขาเจ้าฝ่าวสิเอาของไปเฮ็ดงาน ก็เร่งเต็มที่แล้วจ้า แต่ว่ามันติดเคอร์ฟิวมันมาบ่ได้แต่เมื่อคืนเนี่ย โอ้ย แซ่บคัก ฝ่าวจ้า บ่มีเวลาจอดกินหน้างานเพิ่นทาเอาของ ติดเคอร์ฟิว กินทั้งรถยอกแม่จักหน่อย โอ้ยทั้งเผ็ด แต่ว่าแซ่บแซ่บ ไปใส่กับขาไปได้ดอกตำหุ่งเนี่ย แซ่บคัก คนขับกินอิ่มแล้ว ขับรถต่อ จากอิ่มบ่อิ่มฝ่าวน้ำหนางาน หนางานมันโทษตาม เอาเลยเดี๋ยวซื้อมากินทั้งรถ อิ่มบ่ละอ้าย อ้ายอิ่มบ่อ้าย
เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อ โอ้ยทางเขาหนางานงามคักจ้าใกล้สิฮอดแล้วเด้อจ้า
หืม
เออจดหมายของคุณอยู่ทางขวาว่าซั่นอ้อบัดนี้เนาะไปเนาะ
นี่ดิ
โอ้แคบคักจ้า มันเอารถยาวมากมากบ่ได้เด้เนี่ย พอดีรถเลย
ออกง่ายนะไม่เหมือนตอนเข้า
มาเลยมาเลย
เลยผ่านแล้วผ่านแล้ว
โหแคบแคบแคบ ตอนนี้ก็ลงของเสร็จแล้วเด้อจ้า รอทีมงานเขาเจ้าแยกของกันอยู่เขาเจ้าสีมาสั่น ก็เลยต้องรอหนางานแยกของก่อนเพราะว่าเฮา เฮ็ดนำเพิ่นบ่เป็น ของทั้งเบิดนี่ก็ประมาณ5 ตันจ้าที่เอามาลงนี่ ก็หนักเติบอยู่เที่ยวนี้5 ตัน มาเลยมาเลย มาเลยต้องมาก่อน
มีไปในระบาด
เดี๋ยวซ้ายนี่นี่นี่เดี๋ยวซ้ายตรงนี้ ออกมาได้แล้วจ้าโอ้ยแคบคัก แคบคักแคบเนี่ยนี่ออกมาติดไฟแดง ไฟแดงทุ่งสง
ไฟแดงมันอยู่หม้องใดกันแน่
ตอนนี้เมียหลายบ่ครับรถเมียหลายบ่ <laughs> นอกแล้วสินอกแล้วจ้าสินอกแล้ว โอ้ยคนขับข่อยพระเอกข่อยสินอกแล้วเบิ่งโน่นบนหัวหนุนโอ้ท่าทาง นี่พ่อใหญ่แหล่เอ้ยพ่อใหญ่แหล่สิล็อกนอก จ้า ก่อนสิกลับบ้านเนาะจ้าเนาะเฮาก็มาจอดพักนี่ละขาประจำ ปั๊มเอสโซขาประจำเฮาเลย ขาประจำรถบรรทุกที่มาจอดนี่ตลอดเลยจ้า นี่ เว้ย ปั๊มเอสโซทุ่งสง รถบรรทุกกสินี่มาอาบน้ำอาบน้ำอยู่นี่จังสิกลับบ้านกันเนาะจ้า โอ้ได้หมองจอดเหมาะเลยนี่นี่เขานี่เลยอ้าย อ้ายจะอาบก่อนนึกสิเขาอาบก่อน อ้ายอาบก่อนบ่
ผู้สาวผู้สาว
จังสั่นแล้วสิอาบก่อนบ่
ว่าสิไปเซเว่น
บ่มีเซเว่นเด้ออยู่นี่
ปวดบิ๊กซี่
อันนี้ก็จะเป็นปั๊มนะคะปั๊มเอสโซ เอสโซที่ทุ่งสงนะคะ เขาเรียกว่าปั๊มเอสโซอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารถบรรทุกจอดเยอะมากนะคะ เนี่ยพอตกเย็นมาก็ไม่มีที่จะจอดแล้วค่ะ นี้ก็จะมีห้องน้ำผู้หญิงนะคะผู้ชายก็ฝั่งโน้น ก็จะมีร้านเนี่ยค่ะร้านกับข้าวแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็นี่นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะชอบแวะที่ปั๊มนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะต้องการรถเครนนะคะ6ล้อ10ล้อนะคะ3ตัน5ตัน7ตันทางเราก็มีบริการให้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วภารกิจเราเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ